พวกเราในนามของคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อจอมทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีนี้นะครับตรงกับปีที่ เก้าสิบสี่ ของการเป็นเถ่าหนังศาลเจ้าพ่อจอมทองนะครับ และการจัดงานประเพณีนะครับผม ปีนี้เรามีประธานจัดงานชื่อคุณสิริมนพึ่งเจียมสุขวัฒน์นะครับผม
หรือพี่แอลของพวกเรา
วันนี้ผม เลขานุการศาลเจ้าพ่อจอมทองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมจึงมาโปรโมทงานประเพณีที่เราจะเตรียมงานจัดในวัน
อ่า งานคัดเลือก
เริ่มวันนี้นะครับเริ่มวันนี้และเริ่มวันนี้คือการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมที่จะมีในวันที่
ใช่งานคัดเลือก
สิบหก กันยายนนะครับผม
ถูกเป็นประเพณีประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต่อไปนี้ขอเชิญฟังรายละเอียดนะครับ จากคุณหมอทีนะครับและร้านท็อปเทเลคอมนะครับผมครับผม
ครับผม ก็จะประกาศข่าวดีให้กับน้องๆในพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่อำเภอขานุวรบุรี
ครับผม อ่า ฮะ
นะครับผมแล้วก็หรือพื้นที่ข้างเคียงที่มีภูมิลำเนา
ครับ
นะครับผมอยู่ในโซนของอำเภอขานุนะครับผมที่
ครับผม
น้องๆที่อยู่ในอำเภอขานุนะครับ
น้องๆที่
อ่า
อ่าทุกท่านเลยนะครับ
อยู่ในอำเภอขานุ นะครับผมก็จะเป็นการรับสมัครนะครับ
สโลกบาทขานุอ่า
องค์สมมุติ
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สิบหกนะครับ
นะครับก็เปิดรับสมัครวันที่สิบห้าอ่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า
ตั้งแต่วันนี้วันแรก
ก็ใช่
อ่า
เลยครับ
วันนี้เริ่มแล้วนะครับ
วันนี้วันแรก
ผมงาน
วันนี้เริ่มแล้ววันนี้พวกเรา
อ่าฮะ
วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า
เริ่มแล้ว
ครับผม
กันยายนนี้นะครับอ่า
กันยายนนะครับผมและเราจะปิดรับสมัครวันที่
สิบห้า
สิบห้าเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์
ครับผม
สิบแปดนาฬิกามาส่งใบสมัครสุดท้ายใบสุดท้ายที่นี่เปิดห้องตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเย็น
นนะครับผม อ่าใบสุดท้ายนะครับเรา เรามีช่องทางการส่งใบสมัครที่ไหนบ้างครับ
ครับผม มีครับมีช่อง
นี่
อ่า
ทางการส่งใบสมัครอยู่
ครับว่าอ่า
สามสี่ ที่
ครับผม
นะครับผมที่แรกคือส่งที่ตัวบุคคลได้เลยก็คือคณะกรรมการ
ครับผม คณะ
คณะกรรมการ
ทุกท่าน
กรรมการที่ยืนนะครับเนี่ยส่ง
เขานังเขานัง
ครับทุกท่านนะครับผม
ได้หมดเลยนะครับผม
ต่อไปก็จะเป็นร้านคลินิกหมอทีนะครับผมเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มทุกวันสามารถส่งใบสมัครได้เลย
ใช่ครับ ส่งได้เลยครับขอใบสมัครได้เลยส่งได้
ขอใบสมัคร
อ่าได้
เลย
แล้วส่งได้เลยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีการเซ็นอนุญาตก่อนดังนั้นถ้าเซ็นอนุญาตก่อนเราสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับจะเป็นใบสมัครรูปแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
อ่ากรอกรายละเอียดมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะแปะ
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เราจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้
อ่า
ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผม
นะครับที่เว็บอ่าที่หน้าเว็บนี้ของเรา
ก็รายละเอียดของการสมัครก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆนะครับมีรูปถ่ายสองรูปนะครับผมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือ
ครับ อืม
รูปถ่ายรูปถ่ายขนาดสองนิ้วครับคุณหมออ่าสองนิ้วถ่ายถ่าย
รับรองคำยินยอม สองนิ้วครับสอง สองนิ้วนะครับไม่ใช่สองนิ้วแบบนี้นะครับโอเคนะครับผม
ถ่ายอย่างน้อยๆไม่ไม่ไม่เกินหกเดือนอ่าไม่เกินหกเดือนนะครับ
ไม่เกินหกเดือนใช่ครับผมแล้วก็จะมีหนังสือยินยอม
อ่าจากผู้ปกครอง
ดังนั้น
อ่า
ดังนั้นน้องๆที่สนใจสามารถที่จะดาวน์โหลดใบสมัครตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
ไปปริ้นได้เลยไม่ต้องมารับกับพวกเรานะ
ถูกต้อง ถ้าชอบเอาเอาเอาที่สะดวกนะเอาที่สะดวก
ใช่เอาที่เอาที่เอาที่สะดวก
เอาที่สะดวกอะครับ
อ่า
จะมารับกับที่เรา
ผม
สะดวก
ก็ได้นะครับผมแล้วก็พอให้ผู้ปกครองหรือว่าให้คุณครูเซ็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับสามารถส่งใบสมัครนะครับได้ที่ คณะกรรมการทุกท่านคลินิกร้านหมอท
นี่นี่นี่อ่าคลินิกหมอทีนะครับผมส่งได้
ี นะครับ ร้านท็อปเทเลคอมร้านท็อปเทเลคอมนะครับผมร้านโชคชัย
ครับ อ่า
โชคชัยอนันต์อ่า
โชคชัยอนันต์
โชคชัยนันท์
ของเฮียโชคของพวกเรา
เซ็นเตอร์นะครับคนข้างหลังนี้ส่งได้หมดเลยนะครับผม
ครับผม ได้ครับผม ขอให้มาส่งใบสมัครด้วยตัวเองนะครับ เพราะเราจะมีเซ็นชื่อตรงนั้นด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับผมว่าเพื่อยืนยันว่าใบสมัครท่านไม่หายไปไหน เราจะไม่ส่งใบสมัครกันทาง
ครับ
การทางใต้เพจใต้คอมเมนต์แต่เรา
อ่าเราจะไม่ฝากส่งใบสมัครมานะครับเราจะไม่รับใบสมัครที่ฝากส่งมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เราจะต้องส่งด้วยตัวคณะกรรมการของ เองครับ
จริงๆ
ครับผม
กรรมการเป็นคนรับเอง
เราอยากเราเราอยากให้น้องเป็นคนนำใบสมัครมาส่งด้วยตัวเองเนาะเราจะได้อ่าใช่เราจะได้พูดคุยขึ้นกันแล้วกัน
เพราะน้องจะได้รู้รายละเอียดได้ฮะ ครับผม
ใช่ครับผม
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอ่าคุณสมบัตินะครับผม อันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับเรื่องสำคัญมากเดี๋ยว
อ่า เรื่องสำคัญนะครับผมคุณสมบัติ
อ่าเดี๋ยวเชิญพี่ท็อปเลยแล้วกันเนาะเรื่องคุณสมบัตินะครับผม
อ่ะ ครับผม อ่าคุณสมบัติของผู้รับสมัครนะครับเพื่อให้เป็นไปตามจุดประสงค์ของคณะกรรมการจัดงานศาลเจ้าพ่อจอมทองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พวกเราได้ตั้งขึ้นนะครับเพื่อเป็นกฎเกณฑ์เงื่อนไข
ครับผม
และสิ่งสำคัญนะครับเพื่อสร้างความ ยึดมั่นและแรงศรัทธาให้กับบารมีขององค์เจ้าพ่อจอมทองของเราให้กลับมายิ่งใหญ่ในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขต่างๆ กฎเกณฑ์ต่างๆที่เราคณะกรรมการได้จัดขึ้นเนี่ย
ครับ
เราจะทำเพื่อให้งานเจ้าพ่อจอมทองของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเลยใช่ไหมแล้วก็ใช่
เจริญคือยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรือง
และให้ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับผม
ตัวบุคคลเองที่จะมาร่วมสมัครเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเราจะต้องมีการคัดเลือกนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆอยู่ประมาณสิบข้อนะครับรายละเอียดคร่าวๆเดี๋ยวผมจะชี้แจงเป็นหัวข้อไปนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
หัวข้อที่หนึ่งนะครับ น้องๆท่านนั้นนะครับขอให้มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในบารมีขององค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นหลักนะครับ
ครับ ใช่
ถ้าถ้าถ้าน้องท่านนั้นคิดว่าตัวเองมีมีในส่วนนี้อยู่แล้วยินดีให้สมัครยินดีมาร่วมสมัครได้เลยนะครับ
อ่าฮะ ยินดีมาร่วมสมัครกันเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างอย่างที่คุณหมอทีบอกว่า เงื่อนไขการสมัครต่างๆก็อายุของ น้องท่านนั้นก็อยู่ที่สิบสี่ปีจนถึงยี่สิบสองปีเพราะฉะนั้น
สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ต้อง ต้องสิบสี่ปีเป๊ะเลยนะต้องสิบสี่
น้องต้องเกิดหลังวันที่สิบห้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเริ่มเริ่มจากวันที่หลังวันที่สิบห้าเนี่ยน้องมีสิทธิ์เลยน้องน้องท่านนั้นที่เป็นสุภาพสตรีนะครับมีสิทธิ์เราไม่ได้ขีดกรอบเกณฑ์จำกัดว่าน้องท่านนั้นจะต้องศึกษาอยู่ที่หน่วยงานหรือโรงเรียนใดอะไรเราไม่ได้เราไม่ได้มีขอบตรงนั้นนะครับเอาเป็นว่าท่านใดที่อยู่ในภูมิลำเนาของอำเภอขาณุวรสบุรีของเราและเกิดหลังวันที่สิบห้ากันยายนทุกคนมีสิทธิ์หมดถูกไหม
ใช่ครับ
ได้ครับผม
ครับคุณหมอ ทุกทุกคนมีสิทธิ์หมด
อาจจะอยู่ในสถานศึกษาทำงาน
อ่าฮะ อ่าได้หมด
ครับ
นะครับได้หมดเลยนะครับผม
น้องครับได้หมดครับแต่เราเปิดโอกาสช่องทาง
ได้หมดเลย
ครับผมขอเพียงแค่อยู่ในเกณฑ์อายุสิบสี่ถึงยี่สิบสองปี
นั้นนะครับ และอยู่ในภูมิลำเนาอำเภอขาณุ
ครับผม อ่าภูมิลำเนา
ภูมิลำเนาของอำเภอขานุนะครับ
จนถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับก็คือสิบสี่ถึงยี่สิบสองปีทุกคนมีโอกาสหมดเลยนะครับ
ได้ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ทางเราได้จัดตั้งขึ้น
ครับผม
จะไม่มีการใช้ เส้น
เส้นสาย
อ่า
สาย
ไม่มี
เส้นใหญ่เส้นเล็กไม่มีนะครับงานเนี้ยครับผม
ใช่ไม่มีนะครับอ่าคือเราบอกว่าทุกคนมีโอกาสและเราอยากคัดเลือกให้มีความศรัทธาจริงๆนะครับผม
ใช่ครับ
เราจะให้องค์ เจ้าแม่กวนอิมเป็นคนลงประทับเพื่อเลือกเอง
อ่า ปัวป่วยเสี่ยงทายนะครับถูกต้องตามประเพณีนะครับผม
อ่าฮะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช่ครับเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
อ่าและหัวข้อต่อไปนะครับน้องที่ได้รับการคัดเลือกนะครับจะต้องมีความพร้อมที่จะทำการถือศีลกินเจลดละเลิกในเรื่องของการทานเนื้อสัตว์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการรับ
ครับ
ความสิริมงคลให้กับตัวเองและสร้างความยิ่งใหญ่สร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับงานประเพณีแห่งเจ้าพ่อจอมทองของเรานะครับ
ครับ ใช่ครับ กินเจได้กุศลด้วยนะครับผมครับ
ใช่ครับเป็นเวลาสามสิบวันเป็นอย่างน้อยนะครับ
อ่าก่อนก่อนก่อนงานวันแห่นะครับไม่ใช่กินก่อนคัดนะครับ
ครับ แต่ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเอ่ยในเรื่องของอาหารทุกอย่างทางคณะกรรมการ
อ่า
ทางเราเตรียม
เป็นคน
อ่า
ให้ทางเรา
จัดจัดสรร
วันนั้นวัน
เตรียมให้
ให้หมด
นั้นเราดูแลทุกอย่างเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารเรื่องแม้กระทั่งองค์สมมุติเนี่ยจะทานเจเราก็จะดูแลเรื่อง
อ่าฮะครับผม ถูกต้องถูกต้อง
เราก็จะดูแลอาหารมาตลอด
อาหารเพราะว่าอ่าดูแลเรื่องอาหาร
ถูกต้องครับ
อ่า
การกินอาหารเจให้เรียบร้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะต้องยินยอมที่จะทานเจ
ครับผม
ก่อนก่อนวันที่จะเป็นวันแห่ก็คือวันที่ยี่สิบธันวาคมที่เราจัดกันทุกปีนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างน้อยสามสิบวันนะ
สามสิบวันนะครับผม
ครับแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าทางคณะกรรมการเราเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด
อ่าดูแลให้ทุกอย่างครับผม
ใช่ครับผม ส่วนหัวข้อถัดไปนะครับผู้ที่รับได้รับคัดเลือกนะครับองค์เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนี้จะต้องพร้อมที่จะมีเวลาให้กับคณะกรรมการเราเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของการออกสื่อในเรื่อง
คณะกรรมการ
อ่าออกสื่อ
ของประกอบอ่า
อ่า
ในเรื่องของ
ทำโปรโมททำวีดีอาร์
โปรโมทต่างๆใช่ครับเป็นวิดีทัศน์
อ่า อ่าฮะ
หรือร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางคณะกรรมการได้จัดตั้งขึ้นนะครับเราอยากให้น้องท่านนั้นมีเอาใช้เวลาในส่วนนี้กับพวกเราให้มากที่สุดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ผมว่าอย่างน้อยๆมันเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของวงการตูนะครับ
คือ ใช่เกียรติเกียรติ
แต่
มันเป็น
เกียรติเกียรติเหมือนเป็นความภาคภูมิใจและเป็นโอกาสครั้งหนึ่งที่ได้เข้ามาคัดตรงนี้เพราะในสโลกบาทครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามเองนะครับ
มันเป็นโอกาสนะมันเป็นโอกาส
อ่า
นอกนั้นก็
ครับ
เขาไม่ได้เลือกครับแต่ปีนี้เราคัดเลือกครับผมทำถูกต้องคัดเลือกแล้วก็เสี่ยงทายครับถูกถูกต้องตามพิธีการครับ
ใช่ จริงๆแล้วผมมองว่าโอกาสพวกนี้ บางทีมันอาจจะอยู่ในท้องถิ่นเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราเลยมาใช้สื่อตรงนี้เพื่อเพื่อสื่อสารไปยังน้องๆที่เราอยากให้โอกาสทุกท่านครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ครับที่
มากันเยอะๆครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
ครับผมรับ ดาวน์โหลดใบสมัครและรับใบสมัคร
อ่า มันเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
แล้วส่งใบสมัคร
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญเรามาร่วมสร้างความศรัทธาให้กับเจ้าพ่อจอมทองให้ยิ่งใหญ่กลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดอะไรที่มัน
อ่า ครับ
drop ไปเราปีนี้ปีนี้เราจะเริ่ม
อ่าดอกไป เหมือนสร้างบุญใหญ่ด้วยกันนะครับผม
ใช่ทำทำทุกอย่างให้อลังการขึ้นมานะครับ อ่าโดยการนำทีมของคุณพี่แอลของเราแล้วก็ท่านรอง
อ่า ท่านรองประธานนะครับและคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
พร้อมทั้งคณะกรรมการทุกท่าน ใช่ครับปีนี้ต้องบอกว่าอลังการมากแล้วก็
อลังการงานสร้างนะครับผม
จะฝากติดตามช่องทางของเพจ Facebook
อ่า
คณะกรรมการจัดงานศาลเจ้าพ่อจอมทอง
อ่า
อยากให้ทุกท่านกดติดตามไว้นะครับเพราะว่า
กดติดตามไว้นะครับว่าเดี๋ยวมีจะมีอะไรมากมาย
ใช่ใช่ครับจะมีช่องทางสื่อสารแล้วก็มีข่าวสารอะไรต่างๆในช่องทางนั้นนะครับผม
ครับผมแจ้งครับผม
อ่าแล้วก็อีกหนึ่งหัวข้อนะครับอ่าแจก ก็คือผู้ที่ได้รับคัดเลือกนะครับอันนี้เป็นหัวข้อหลัก ผู้ที่ได้รับคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเราจะขออนุญาตใช้สิทธิ์ห้ามท่านบุคคลนั้น เดินสายหรือประกวด
ครับ
อะไรก็ตามที่เกี่ยวเนื่องกับการ ภาพภาพรวมนะภาพรวมที่มัน
โดยภาพรวมภาพลักษณ์
อ่าที่ครับเป็นเป็นภาพลักษณ์
คือไปประกวดเป็นการส่วนตัวเนี่ยไม่ไม่เราไม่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 โอเคครับผม
ครับ
แต่เราจะยอมให้สำหรับในเป็นในกรณีของ
เราไม่ ทำกิจกรรมของโรงเรียนอ่าอย่างเช่นไปแข่งวิชาการอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เป็นไรครับผม
ของโรงเรียนหรือของของหน่วยงาน อ่าอย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ แต่ในเรื่องของการเดินประกวดอะไรบนเวทีต่างๆอันนี้เราขออนุญาตใช้สิทธิ์งดเนาะให้ท่านงด
อ่างดครับผม
งดอันนี้อันนี้
ขออนุญาตเก็บตัวนิดนึงนะ
เป็นข้อตกลงใช่เป็นการเก็บ
เก็บตัว
ขออนุญาตขออนุญาต
ตัว
เพื่อเพื่อเป็นให้เกียรติกับ
เก็บตัวนิดนึง องค์สมมุติ
ตำแหน่งที่เราได้รับ
ใช่ครับ
อืม
เนาะแล้วก็อ่า
เพราะเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยท่านจะเป็นคนเดียวที่ได้รับ
เป็นหนึ่งเดียว
ได้รับการไหว้
ใช่
อ่าเราเราจะต้องให้คนอื่นมากราบไหว้เพราะฉะนั้นเราเราก็จะต้องทำตัวเราให้ให้บริสุทธิ์
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับผม
สะอาดบริสุทธิ์
ใช่ครับ อ่าส่วนหัวข้อต่อไปนะครับในเรื่องของที่คุณหมอแจ้งในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ดัดฟันนะครับ
อ่าเด็กนะครับ
เราอนุโลมให้
เอาอนุโลมให้
ใน ในช่วงของการคัดเลือกเนี่ย
ใส่มาได้ปกติครับผม
น้องๆใส่ได้ใส่ได้ปกติครับใส่ได้ปกติเลย
สำหรับน้องๆที่จะฟันอยู่นะ
อ่าครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
และเราใช่ครับผม
ใส่มาคัดได้อ่าฮะ
ได้หมดครับได้หมด
เราขอ วันเดียวคือวันแห่
อ่าขอใช้สิทธิ์ขอใช้สิทธิ์
วันแห่ถอด
วันแห่
วันแห่
ก่อนวันแห่
เดียวถอดถอดก่อนวันแห่ซึ่งค่าใช้จ่ายสำหรับการ
ขอให้น้องถอดนะครับ
อ่าอันนี้สำคัญ
ถอดและติดเครื่องมืออุปกรณ์ที่อยู่ในปากนะครับผม
อ่าทุกอย่างทางเราออกให้หมดเลย
ทางคณะกรรมการออก
แล้ว
ถูกต้อง
ให้หมด
ใส่กลับให้ด้วยไหมครับผม
ใส่กลับให้ด้วยครับ
อ๋อใส่กลับอันนี้ค่าใช้จ่ายเราออกให้
ใส่กลับให้ด้วย ค่าค่า
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ
ค่าใช้จ่ายใส่กลับให้ด้วยนะครับผม
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องครับอ่าแล้วก็หัวข้อสำคัญหัวข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าน้องๆท่านใดที่ผ่าน ในเรื่องของการคัดเลือกก็คือห้าท่านนะครับเราจะคัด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 ซึ่งไม่ใช่พวกเรานะครับจะมีคณะกรรมการ
ครับผม คณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง
ซึ่งมีความอ่าเขาเรียกมีความเป็นกลางอ่าเป็นคนคนรู้เป็นกลางนะครับ
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ อ่าผู้อาวุโสครับผมผู้ทรงเกียรตินะครับผม
ใช่ครับ อาจจะมีช่องทางการคัดอีกหนึ่งช่องทางให้เหลือห้าคนสุดท้าย
ครับเข้ารอบห้าคนสุดท้ายครับผม
น้อง น้องที่อยู่ในห้าคนสุดท้ายทั้งหมดห้าท่านจะได้รับสิทธิ์ในการร่วมขบวนแห่ทุกคนนะครับแต่หนึ่งในนั้นคือองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
ครับ สมมติเจ้าแม่กวนอิมครับ
และได้รับเงินรางวัลจากเฮียโชค
ร้านโชคชัยนันท์เซ็นเตอร์
ใช่ครับ
จาก
นะครับ
รางวัล
สปอนเซอร์ของเรา
ใช่ครับรางวัล
อ่าฮะสปอนเซอร์หลักของเรานะครับผม
อ่าก็จะมีเงินรางวัลอยู่ที่ประมาณสามพัน
อ่าสัมพันธ์
สองพัน
ขั้น
อ่า
แล้วก็อ่าหนึ่งพันหนึ่งพันนะครับ
ต่ำขั้นต่ำนะครับผมขั้นต่ำ
อ่า
แล้วก็มีประกาศนียบัตรให้กับน้องที่ได้รับคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเพื่อเป็นเกียรติศักดิ์ศรีกับวงศ์ตระกูลเนาะ
อ่า ใช่ครับ ครับ
โอเคโอเคประมาณนี้แล้วก็ เงื่อนไขที่พวกเรากังวลแล้วก็ต้องเอามาชี้แจงในไลฟ์สดในวิดีโอนี้ก็คือ หากเราพบในเรื่องของการกระทำอันหนึ่งอันใด ของน้องที่ได้รับการคัดเลือกสมมุติเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของออนไลน์ Facebook Twitter
ฮะ
สื่อต่างๆก็ดี หากมีข้อความอันใดหรือภาพพจน์อันใดที่ไม่เหมาะสม
อ่า
ไม่เหมาะสมใช้คำว่า
ไม่เหมาะสม
เรา
ไม่เหมาะ
อ่าฮะ
จะขอใช้สิทธิ์ตัดสิทธิ์ของท่าน ทันทีนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นกฎที่พวกเราตั้งไว้
ครับผม เพื่อเพื่อให้พิธีการที่เราทำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ให้น้องอ่ะ
ถูกต้อง ใช่
ลดคำครหา
ลดคำ
ใช่
ของน้องด้วยแล้วก็ของประเพณีที่เราทำกัน
ครหานะครับผม
ใช่ให้ให้
ด้วย
ใช่ครับ
ประเพณีที่เรา
เราจะให้สิทธิ์คนที่สอง
ได
ถูกต้องถู
ใช่ครับคนถัด
้
กต้องครับเราจะให้สิทธิ์กับน้องคนถัดไปนะครับเพราะฉะนั้น
ไปครับผม รองอันดับหนึ่งครับผม
เพราะฉะนั้นเราเราถ้าเราได้คัดเลือกแล้วเราต้องจำ
จงภาคภูมิใจ
ใช่จงภาคภูมิใจ
เออจะว่า
จงภาค
แล้วแล้ว
ผม
ภูมิใจ
ประพฤติ ให้ให้ให้อยู่ใน
ศีลธรรมในกรอบของความ
ศีลธรรมนะครับเพราะมันใช้เวลาไม่นานเนาะ
ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวครับผม
ครับ โอเคแล้วก็งั้นเดี๋ยว เอาโอกาสต่อไปจะให้เชิญท่านรองครับ
ท่านรองประธานนะครับผม
อ่าท่านรองประธาน ท่านนี้จะเด็ดนะครับ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
มีอะไรฝากไหมครับ
เป็นโอกาสของท่านนะฮะสตรีชาวไทยที่มีโอกาสได้ หนึ่งเดียวเป็นตัวแทนองค์สมมุติขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เพื่อเสริมบารมีของท่านไปตลอดชีวิต ขอฝากเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับเจนงครับ
และอ่าครับ
ส่วนดิฉันในหนึ่งในคณะกรรมการปี หกหก นะคะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆหนูๆชาวบ้านสลกบาตรมาร่วมพิธีกับเรานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนครับอาเชิญเจ๊ต้อมหมู
จะต้องครับจะต้อง
พูดได้เหรอ อะไรนะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ในเขตสลกบาท หรือ
อำเภอคัน
อำเภอขานุนะคะ
ได้หมดเลยครับ
มาสมัครกันได้นะคะ รับใบสมัครที่ร้านหมอทีก็ได้ค่ะ เขาเปิดตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้เราก็จะมีประชาสัมพันธ์กันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ครับก็คือสรุปอีกทีนึงว่า หนึ่งถึงสิบห้า
หนึ่งถึงสิบห้าอ่า
อ่ารับสมัครปิดรับสมัครสิบแปดนาฬิกาที่ห้องนี้สิบห้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาส่งใบสมัครสุดท้ายใบสุดท้ายที่ห้องนี้นะครับผมแล้วเจอกันวันที่สิบหก
ต้อง สิบแปดนาฬิกา ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่
แปดโมงตรง
แปดโมงรายงานตัวนะครับอ่ะแล้วใบสมัครต้องมาส่งด้วยตัวเองนะครับผมคุณหมอทีก็ได้ครับเฮียท็อปก็ได้ครับเจ๊ข้างหลังเฮียข้างหลังรองประธานส่งได้หมดเลยครับผมแต่ต้องมาส่งด้วยคณะให้กับคณะกรรมการด้วยตนเองเท่านั้นเราถึงจะรับนะครับผม
ส่งด้วยตัวเอง ส่งด้วยตัวเองนะอ่า ส่งด้วยตัวเองนะครับ ส่ง ถูกต้องครับ
แล้วรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอยู่ในใบสมัครตาม
อยู่ใน
ถ้า
เพจอะไรเงี้ยฮะเว็บเพจอยู่แล้ว
เว็บเพจ คณะกรรมการจัดงานศาลเจ้าพ่อจอมทองของเราอยู่นั่นอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
แล้ว
ฮะ
ที่ที่เราได้สั่งไป
ก็ ช่องทางการติดต่อเนาะถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องของคุณสมบัติบางอย่างหรือว่าข้อสงสัยในเรื่องของ
ฮะ ฮะ ครับ
ข้อจำกัดที่ว่าแบบนี้หนูสมัครได้ไหมแบบนี้หนูสมัครได้ไหมแบบนี้หนูสมัครได้ไหมก็สามารถสอบถามได้ทางเพจนะครับจดไว้นะครับคณะกรรมการจัดงานประเพณีศาลเจ้าพ่อจอมทอง
ฮะ ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ฝากเข้าไปกดติดตามไปด้วย
กด
ฝาก
นะครับเนาะ
ติดตามด้วย
ฝากกดไลค์
แล้วก็
เนาะกดติดตาม
กดแชร์ได้
ใช่
กดแชร์นะครับ
นะ ครับผม
สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้สินแสอวยชัยอำนวย
แล้ว อ่า
อ่า
อ่าขอเดี๋ยวขอฝากอีกทีนะครับเราจะมาเจอกันอีกทีในวันงาน
อวยพรอ่า ถูกต้องครับ
คือวันคัดเลือกคือวันที่สิบหกกันยารายงานตัวแปดโมงตรงนะครับที่หน้าห้องประชุมศาลเจ้าพ่อจอมทองแห่งนี้นะครับที่ศาลาประชาคม
ใช่ครับ
วันนั้นเราก็จะไลฟ์สดตลอดเลย
นะครับแล้วก็ ไลฟ์สดตลอดงานนะครับผม
ในเรื่องในเรื่องของการแต่งกายอ่าสินแสยังไงดีครับ
ก็ชุดนักเรียนนะครับผมชุดนักเรียนที่น้องสุภาพ
ถ้าใครเป็นนักเรียน
ท่านท่านใดท่านใดเป็นนักศึกษานักเรียน
แล้วก็ถ้าถ้าไม่ได้เป็นนักเรียนก็ใส่ชุดขาว
เสื้อขาวเนาะเสื้อขาว
แต่ถ้าไม่ได้ใส่ชุดขาวมาวันนั้นเรามีเสื้อขาวมอบ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเรามี
ได้
ให้
เสื้อแจก
ครับ
จากร้านโชคชัยนันท์นะครับผม
ให้ด้วยอ่าครับมีสปอนเซอร์ของเราเพราะว่าวันนั้นจะเป็นพิธีการ
ครับ อ่า
แต่งชุดสุภาพ
ใส บริสุทธิ์
ครับผม
นะครับแต่งหน้าไหมแต่งหน้าได้
อ่า
อ่
ไหม
ได้เนาะได้ไหม
าอ่าแล้วแต่เลย
อ่า
แล้วแต่
ครับแล้ว
แล้วแต่
นะครับ
แต่แล้วแต่ความสะดวกแต่ถ้าใสมากเท่าไหร่ก็มีความสุขมากเท่านั้นครับ
นะครับผม
อ่าใช่
อ่า
มากันเยอะๆนะค
โอเคแล้วอวยพรครับผม
มากันเยอะๆนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองนะครับผมวันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วจนถึงวันที่สิบห้ารับสมัครทุกวันนะครับเฮงๆรวยๆใครเป็นอยากเป็นลูกหลานและอยากมีกิจกรรมอยากมีส่วนร่วมในกับชาวตลาดสลกบาทศาลเจ้าพ่อจอมทองนะครับมากันเยอะๆครับคณะกรรมการทุกคนก็วันนี้เราก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ะ
โอเค
ผม
อ่
ครับแล้วก็
ทุกคนที่ให้
า
ขอบคุณค่
เกียรติเรานะครับ
สวัสดี ครับผม
ะ
ทุกๆสิ่งทุกๆสื่อนะครับเฮงๆรวยๆครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับ
สวัสดีคั
บ
ผม
รับ